การตรึงกางเขนไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นแผนการของพระเจ้า
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 2 ตุลาคม พระเยซูทรงถูกยกขึ้นเพื่อเรา ยอห์นบทที่ 8 ข้อ 28 พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า เมื่อพวกท่านยกบุตรมนุษย์ขึ้น ท่านก็จะรู้ว่าเราเป็นผู้นั้น และรู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรตามใจชอบ พระบิดาทรงสอนเราอย่างไร เราก็กล่าวอย่างนั้น อ่านเพิ่มเติม ยอห์นบทที่ 8 ข้อ 12 ถึง 30
นี่เป็นครั้งที่สองใน3ครั้งที่พระเยซูตรัสว่าพระองค์จะทรงถูกยกขึ้น ครั้งแรกปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ14 และครั้งที่3ในพระธรรมยอห์นบทที่12ข้อ32ถึง33 ตามที่พระคัมภีร์อธิบายในพระธรรมยอห์นบทที่12ข้อ33เล็งถึงการสิ้นพระชนโดยการถูกตรึงที่กางเขน พระเยซูทรงตรัสถึงการถูกยกขึ้นเหนือโลกนี้ หลังจากถูกตรึงที่กางเขน พวกยิวได้เข้าใจแล้วว่า พระเยซูพูดถึงการสิ้นพระชนของพระองค์เอง เมื่อพระองค์กล่าวถึงการถูกยกขึ้น การตรึงกางเขนไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นแผนการของพระเจ้าทั้งที่พระเยซูไม่จำเป็นต้องแบกรับความรับผิดชอบทั้งหมดไว้เอง พระองค์ไม่จำเป็นต้องมารับผิดชอบโดยการถูกตรึงบนกางเขน เพราะพระเยซูไม่ได้ทรงทำผิดบาปอะไร แต่พระเยซูก็เสด็จมาบนโลก สิ้นพระชนเพื่อไถ่บาปเรา นี่เป็นแผนการของพระเจ้า พระราชกิจที่พระเยซูทรงกระทำ เป็นการส่งสารไปยังมารซาตานและลูกสมุนของมันความเกลียดชังที่มารมีต่อพระองค์ทำให้มารตรึงพระเยซูตามใจปรารถนาของมัน แต่โดยปัญญาของพระเจ้าที่สูงยิ่งกว่านั้น พระองค์ทรงรู้ว่ามารจะทำสิ่งใดก่อนที่มารจะทำเสียอีก พระเจ้าจึงส่งพระเยซูพระบุตรที่เสด็จมาทำพระราชกิจเพื่อให้สำเร็จตามแผนการไถ่ของพระองค์ พระองค์ไม่ได้บังคับเราเพื่อให้แผนการของพระองค์สำเร็จ ถ้าคุณเข้าใจในข้อความแห่งกางเขนที่พระเจ้าประทานให้กับคุณจริงๆ และเข้าใจในความรักและพระคุณที่แท้จริง พระเยซูเสด็จมาสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อเรา พระองค์จ่ายค่าไถ่ทั้งหมดด้วยพระองค์เอง พระองค์ถูกยกขึ้นเพื่อเรา เพื่อที่เราจะได้รับความบริบูรณ์ของพระองค์
พระราชกิจที่พระเยซูทรงกระทำสำเร็จที่กางเขน เป็นข้อความที่บอกถึงความรักและพระคุณของพระองค์ที่มีต่อเรา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเยซูสำหรับแผนการไถ่ของพระองค์ ทำให้ลูกได้รับความรอด มีชีวิตใหม่ในพระองค์ ขอให้ลูกดำเนินชีวิตโดยตระหนักในความรักนี้เสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน